สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ยายเปียกก็อยากจะมาชื่นชมน้องธิดาลาวอีกนะคะ กับบทเพลงใหม่ที่ปล่อยไปก็คือจากใจคนลาวนะคะ โอ้ป้าเปียกเข้าไปดู MV แล้วนะ ยิ่งเข้าไปดูยิ่งเห็นที่ MV เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ มันก็ยิ่งทำให้เรานี้ซาบซึ้งในเนื้อเพลง อีกทั้งเสียงร้องของน้องก็มีมนต์เสน่ห์มากนะคะ มีมนต์ขลัง เสียงสูงก็เอาอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญนะ <laughs> เห็น MV มันเหมือนเห็นภาพใช่ไหมคะ เล่าเรื่องราวที่เป็นภาพเคลื่อนไหว มันยิ่งทำให้เรานี้สะเทือนสะท้อนเข้าไปในหัวใจนะคะ ยายเปียกดูหลายรอบแล้วนะ ตั้งแต่เอาลงเมื่อไม่นานมานี้นะคะ MV ที่ถ่าย MV เพลงจากใจคนลาวนะคะก็มันอะไรอ่ะ เหมือนมีเสียงตามสายมาใช่ไหมพอตื่นเช้าขึ้นมาก็มีเสียงตามสายมาจากผู้นำชุมชน แล้วก็ต่างคนก็ต่างสนใจในข้อประกาศนั้นก็มาส่องมามอง โอ้โหทำฉากทำอะไรได้สุดยอดมากเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยมันมีส่วนนะคะ มีส่วนในการที่ได้ทำสิ่งนั้นถ่ายทำ MV ตรงนั้นออกมา มันมีส่วนทำให้เรานี้ ต้องร้องไห้ตามเลยจริงๆนะ มีความซาบซึ้งในต้องบอกว่ามีความซาบซึ้งในเนื้อเพลงมากยิ่งขึ้น ด้วยเล่าเรื่องด้วยภาพนี้นะคะ โอ้โห ยายเปียกเนี่ยพูดแบบว่าไม่ได้อวยไม่ได้ยออะไรเลยนะ คือน้ำตามันไหลออกมาจากความซาบซึ้งที่เราเห็นจากภาพนั้นโดยเฉพาะไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ คนลาวพี่น้อง คนลาวในการที่เพิ่นได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะคะ พระพันปีหลวงของไทยเรานะคะ ดูสิต่างคนต่างเสียใจร้องไห้ แล้วก็กราบไว้อาลัยแล้วก็กราบส่งพระองค์สู่สวรรคาลัยนะคะ MV ต้องบอกว่าทำใช้เวลาเร็วมากไม่แพ้การไปอัดเพลงเลยนะคะ แต่ว่าทำออกมาต้องบอกว่าได้ดีมากๆนะคะทำออกมาได้ดีมากๆ มันดีตรงไหน ดีตรงที่แบบทำแบบง่ายๆ เหมือนเล่าเรื่องชีวิตจริงๆที่เกิดขึ้นของพี่น้องชนบทเรานะคะ แล้วก็มันดีตรงไหน ดีตรงที่เรียกน้ำตาให้ไหลตามไปด้วยได้นี่แหละเขาเรียกว่าเพลงคือชีวิตนะคะ เพลงคือชีวิตคือเข้าไปถึงในหัวใจ เข้าไปถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนฟังของคนดูคนชม MV นั้น ก็พลอยที่เขาบอกว่า อินตามไปด้วยมีอารมณ์ร่วมตามไปด้วยนั่นแหละนะคะมันเหมือนกับเรานี้อยู่ในบรรยากาศนั้น อยู่ในความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกที่ได้กอดพี่น้องร้องไห้ด้วยกันประมาณนั้นเลยนะคะ โอ้มันก็เลยดีตรงนี้แหละที่ยายเปียกบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำแบบไม่ได้ใช้เวลามากไม่ได้ยุ่งยากมากมายแต่เป็น MV ที่ดีมากๆนะคะเป็น MV ที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ของนักแสดงออกมาสู่คนฟังคนชมภาพนั้นชมภาพ MV เหล่านั้น ป้าเปียก ขอสารภาพตรงนี้ว่าป้าเปียกไม่รู้ว่ากล้องของป้าอยู่ตรงไหนมองตรงไหนถึงจะได้สบตาของคนฟังป้าเปียกก็ พยายามที่จะมองดูเหมือนมองดูกล้องอยู่นะแต่ว่ามันก็เหมือนมองไปทางอื่นใช่ไหมมองสบตาตัวเองในกล้องในตรงนี้มันก็มองไปที่อื่น ก็ไม่ว่ากันนะ เขาบอกว่าคนที่พูดแล้วไม่สบตาคนฟังนี้มันดูยังไงไม่รู้แต่ป้าเปียกพยายามที่จะดูกล้องอยู่นะพยายามสบตาคนฟัง จะได้รู้ว่าซึ้งมากแค่ไหนนะคะยายเปียกจะได้รู้ว่าซึ้งมากแค่ไหนกับเสียงเพลงคือไม่ได้ แกล้งยอหรือไม่ได้แกล้งอวยแต่ว่าอันนั้นคือความจริงใจนะคะคือความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ที่มีเพลงเพลงหนึ่ง แต่งโดย ครูเพลงผู้มากไปด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็จะเรียกว่าอัจฉริยะด้วยเหมือนป้าเรียกน้องธิดาลาวซึ่งเป็นผู้ร้องเนี่ย ก็ไม่มากเกินไปเลยนะแต่งวันเดียวใส่ทำนองทั้งขับรถพาไปอัดอะไรที่ว่านะคะแล้วก็ ครูอาจารย์นักดนตรีด้วยที่ห้องอัดนะคะช่วยกันฟังอาจารย์ภูศรีวิไลเล่าแล้ว ก็ยิ่งเห็นคุณค่าของเพลงนี้มากนะคะเพราะว่า คือหมายความว่า น้องทั้งอัดเสียงทั้งไม่สบายร่างกายไม่เต็มร้อยอาจารย์ภูบอกนะคะ แต่กระนั้นน้องก็สู้มากแต่พาไปหาหมอแล้ว FC พี่น้องของเพื่อนทั้งหลาย วางใจได้นะคะอาจารย์ภูศรีวิไลนะพ่อภูแม่พึ่งพาน้องไปหาหมอฉีดยาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจารย์ภูก็บอกว่าจะอัปเดตเรื่องสุขภาพของน้องให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะตอนนี้ถึงมือหมอแล้วก็ฉีดยาน้องไม่ได้เป็นไข้นะคะอาจารย์ภูบอกว่าน้องไม่ได้เป็นไข้เพียงแต่ว่าน้องมีติดเชื้อไวรัสอะไรอ่ะที่มากับลมนี่แหละอาจจะเป็นเชื้อที่ว่าที่เป็นไข้เชื้อไวรัสที่มากับลมนะคะ มากับอากาศแต่ว่าอาการไข้ไม่มีแต่จะมีครั่นเนื้อครั่นตัวจะมีเสียงใช่ไหมเสียงแหบแล้วก็จะมีไอด้วยแล้วก็น้องคงจะเหน็ดเหนื่อยอยู่นะคะร่างกายทำให้ร่างกาย เหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียจาก เชื้อไวรัสนะคะแต่ว่าไม่ได้มีอาการไข้แบบตัวร้อนปวดหัวตัวร้อนไม่มีนะคะ เมื่ออาจารย์ภูออกมาเล่า พวกเราก็ดีใจใช่ไหม FC พ่อพ่อแม่แม่ปู่ปู่ย่าย่าตาตายายยายพี่ป้าน้าอา ก็สบายใจแล้วนะคะว่าน้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ แข็งแรงดีมาก ก็ทำให้สภาพร่างกายมันปรับได้เร็วนะคะ เมื่อแข็งแรงเป็นพื้นฐานอยู่แล้วน้องก็ปรับสภาพร่างกายได้เร็วเห็นไหม พออัดเพลงเสร็จถ่าย MV แล้วยังไปขึ้นเวทีอลังการโชว์เมื่อคืนนี้ป้าเปียกก็เข้าไปดูแล้วโอ้โหอลังการมากเลยน้องสุดยอดมากนะคะ เก่งมากๆเลยถ้าดิฉันจะเรียกว่าเด็กน้อยมหัศจรรย์ก็คงจะไม่เกินไปใช่ไหมเนี่ย ดูไหวพริบของน้อง ดูการปรับตัวปรับเปลี่ยนแก้ไขไปตามสถานการณ์ ตั้งแต่อัดเพลงแล้วก็เล่นเป็นเหมือนลิงน้อยนั่นก็อัจฉริยะนะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำสถานการณ์ตรงนั้นให้มันไม่ซีเรียสให้มันผ่อนคลายให้มันดีใช่ไหมคะให้ความรู้สึกมันสามารถที่จะสู้งานตรงนั้นต่อไปได้อะนะโอ้โหตรงนั้นก็สุดยอดมากเลยป้าเปียกก็เข้าไปดูอาจารย์ภูพูดถึงน้องแล้วก็สบายใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของน้องในระดับหนึ่งเนาะก็ดีใจกับน้องดีใจกับอาจารย์ภูศรีวิไลแล้วก็ทีมงานของท่านแหละนะคะ ที่จะต้องช่วยกันทีมงานก็สำคัญมากนะป้าเปียกเคยทำงานเป็นทีม ในฐานะที่ป้าเปียกเป็นหัวหน้าทีมนะคะ เป็นผู้จัดการโครงการ แล้วก็มีลูกทีมมีลูกน้องว่างั้นเถอะหลายคนแล้วเราก็ต้องดูแลแล้วเราก็ต้องดูแลงานเยอะแยะมากมายหลายอย่าง อันนั้นแหละนะ เห็นถึงเข้าใจถึงการทำงานของอาจารย์ภูศรีวิไลแล้วก็ทีมงานของท่าน ถ้าจะเรียกว่าทีมงานคุณภาพก็คงไม่เกินไปใช่ไหมคะ ที่งานออกมาดีขนาดนี้ ก็มาพูดมาเล่าวันนี้ก็อยากจะบอกว่า เพลงอะไรก็ไม่รู้ เป็นเพลงที่เกิดขึ้นเร็วๆด่วนๆในโลกใบนี้ แล้วก็สะกดจิตใจสะกดคนฟังให้ฟังแบบซาบซึ้งกินใจร้องไห้ตามได้เลยเนี่ย ต้องบอกว่าสุดยอดมากทั้งคนแต่งคนใส่ดนตรีคนร้องและทีมงานเยี่ยม พวกท่านเยี่ยมมากนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็มาเล่า อยากมาเล่าอยากมาพูดถึงอยากมาพูดถึงน้องกับพี่ๆน้องๆลูกหลานนะคะ FC ที่น่ารักของน้องทุกท่านก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเห็นเรื่องอะไรที่น่าเล่าสำหรับน้องธิดาลาวยายเปียกหรือป้าเปียกก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ